ตอนนี้ก็ขบวนกฐินก็ใกล้เข้ามาถึงวัดแล้วนะครับ ก็เห็นบริเวณวัดแล้ว ก็เป็นการรวมกองกฐิน 54,000 กลองมาทอดที่วัดจันทร์สุข อันนี้ในส่วนของหมู่บ้านพฤกษา 20 นะครับ ก็ มาถึงบริเวณวัดแล้วนะครับสำหรับกองกฐิน ของหมู่บ้านพฤกษา 20 ก็ตามธรรมเนียม ลงทานบุญกฐินลอตเตอรี่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทำบุญทำทานแล้วแต่ใคร เขาก็จะให้เข้าไปจอดในบริเวณวัด ก็ มาถึงวัด ลงทานครับ นะ คอยน้ำเจ้าแล้ว
ผู้ใดหิวข้าวก็ไปกินข้าวกันนะพี่น้องเด้อ เราไปให้ได้เด้อ ขนมเสร็จแล้วไปให้ได้เด้อตามบันทึกอ่ะ
เยี่ยม สวยๆ งามๆ อันนี้คือแบรนด์เนมของโรงทานหมู่บ้านพฤกษา 20 นะครับ ทุกปี วัดจิตภาวนาราม วัดสายไหม วัดจันทร์สุขเจ้าแม่ไปตำมะละกอ ออกโรงทานทุกปีครับ คนนี้คือแบรนด์เนมนะครับ แต่ที่ทำร่วมกันทั้งหมดโน่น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  ของกลุ่มเขาทั้งหมด ช่วยกันทำ
เขามีแต่พริกน้ำปลา
เจนเดี๋ยวจะมา เจน สวัสดีครับ นี่นักบุญนะครับเนี่ยออกโรงทานทุกวัดทุกปี คนนี้ครับเจ้าของ เดี๋ยว ผมจะพาเดินดู โรงทาน อันนี้เป็นกฐินของหมู่บ้านครับ ก็พอดี เขาแห่กฐินกันเสร็จแล้ว เป็นการทำกฐิน 54,000 กอง ที่วัดจันทรสุข อันนี้จะเป็นการแห่
โอ้ยแบกฟักไว้แกงนะไปอย่างนั้นน่ะ
ก็เป็นการแห่กฐินรอบโบสถ์ ของหมู่บ้านพฤกษา 20 มาไม่ทันเขาก็ต้องแห่แบบนี้
ดังกว่าครับ
พ่อแจมาแทนนี่กับพ่อเราพี่ทิพย์ พ่อเป็นมาปล่อยท่านนี่กับพ่อละลาดนะครับ เอาเดินรอบเดียวเหรอ ไม่รอบไม่รอบ นึกว่ารอบเดียว อันนี้ เขาบอกจะรอเราอีก5 นาที เฮ้ยหลวงตานี่ เขาบอกจะรอเราอีก5 นาที
ปีนี้วัดจันทรสุขโดยหลวงพ่อพระครู
<laughs> เขารอเราอยู่งั้น ได้ยินเสียงโฆษกบอกรอเราอยู่
ขอประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ ผู้แทนบริษัท JMB Auto เชิญรับผ้าโกไสถวายพระประธานไว้ประคองไว้ก่อนนะครับเชิญครับ ผ้าอาทิตย์โกไสครับอันนี้ครับหลวงพ่อ เอาอันหนึ่งทับไว้ก่อนนะครับ บริษัทฝาจีบมหาชนนะครับ ครับ บริษัทฝาจีบมหาชนส่งก็ได้ครับ ครับรับไปแล้วนะครับให้รอก่อนนะครับ
เซิงสนุกเลยอ่ะโอ้ยของ
ครับ ผมอ่านใหม่นะครับคุณวิสิทธิ์พึ่ง พรสวรรค์ครับ คุณธานัทโควัฒนวินทะและคณะ อยู่ด้านไหนครับยกมือได้นะครับเราจะได้ส่ง คุณนเรนาคุณพระสุนทร
ก็พอเข้ามา
มาไหมครับ
คนเต็มศาลาเลย
ถ้าไม่มาตัวแทนก็ได้ครับ คุณอรธีราคุณพระสุนทรคุณหนูไทยยาชิน
ศาลาเล็ก
ครับต่อเลยนะครับคุณอานนท์อภัยวงศ์ครับ คุณทรายคุณหมู และครอบครัวครับ
ผมคงไม่เข้าพิชานเข้าเลย
บริษัทโอเรกอนอลูมิเนียมจำกัด
ให้คนอื่นเข้า
คุณพิสิทธิ์เตชะโชควิวัฒน์ คุณสุกฤตากฤตชยพันธ์และคณะ ผู้แทนโรงเรียนโชคชัยรังสิตภูเกียว
นี่เดี๋ยวผมจะไปรอข้างล่างเลย
คุณพรพิมลแซ่ซี่
คนเยอะคนเยอะ
ผอ.อุดมปัจจมูล
ของเราถอดออกมาก็มีส่วนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ยกมือด้วยนะครับเจ้าหน้าที่จะได้ส่งคุณชัยวัฒน์เจ๊หวยเจ้าของตลาดนานาเจริญ
ถอดออกมาจากต้นก็มีอยู่ไม่ใช่โอ้
คุณแม่สวัสดิ์ลาวันเสถียร
ที่30,000 กว่านับไม่ได้อยู่ในต้นเนาะ
อยู่ไหมครับ ครับ คุณพิงพันธ์
แต่นับยอดรวมไว้อย่าง
ชนระวีโรจน์คุณพัชรีศรีโสภานันท์
ยอดรวมนับไว้อย่างเฉพาะของเรา
ครับรับผ้าทิพย์ด้วยครับเห็นไหมครับคุณวรวี
อะไรนะยังไม่รวมกัน
ยังไม่รวมเหรออันเมื่อวานกับวันนี้ยังไม่รวม
ยังไม่รวมไม่รวม
อ๋อ
ครับ
ผมคงไม่เข้า
นิมนต์ท่านอาจารย์เจริญนะครับพระอาจารย์เจริญนิมนต์บนศาลาการประเรียนบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วคณะเจ้าภาพที่ได้รับผ้าทิพย์ โกไสนะครับจะได้ห่มผ้าทิพย์โกไสให้องค์พระปฏิมาพระประธานเชิญครับ เจ้าภาพหรือตัวแทนนะครับ ครับเจ้าหน้าที่ข้างบนครับ ผ้าถวายผ้าทิพย์โกไสแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียนเชิญเจ้าภาพและเจ้าภาพร่วมทุกท่านที่ได้รับแล้วนะครับ
ศาลาเล็กไป
ขณะนี้คณะเจ้าภาพกำลังทำพิธีห่มผ้าทิพย์โกไส
ไม่ พี่ชานเขาเรียกเข้าไปข้างใน
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ฮะ
เขาเรียกเข้าไปข้างใน
ใครเรียก
ที่ว่า สมัย
นู่นเหรอขอไปเถอะ
ผมไม่เข้าหรอก
ลม
ใช่แบบร่มสวยสองอันนะ <laughs> ผมตามถ่ายรูปอยู่ พี่เอกโน่นอยู่ข้างในโน่น
ลูก
โน่นโน่นข้างในข้างหน้าเข้าไปเลยครับ
ไหนนู่นเลยเหรอ
กำลัง เฮ้ยไม่หลายหรอกมี3 คนเอง
กับเรียนเชิญคุณนีโน่เมธินีบูรณสิริห่มผ้าทิพย์โกไส องค์พระประธานด้วยนะครับ ครับคณะเจ้าภาพร่วมทุกท่านนะครับเรียนเชิญห่มผ้าทิพโกสัย แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ตามด้วยคุณพินพันธ์พลระมีโรจน์คุณทัศนีศรีโสภานันท์ ครับ หลังจากห่มแล้วนะครับเชิญเข้ากลับเข้าที่นะครับ
อืม อืมมันไม่มีทางลมออกด้วยมั้ง มีทางเดียวแค่ข้างหน้านี่ก็ตัวบานเจ็ดหน้าต่างบานเจ็ด
ผมบอกคุณจะไม่มีลมเข้าไม่ได้ติดหน้าต่างนะ ติดบานเก็บ
เดี๋ยวดูหอมผ้านี้เสร็จผมก็จะลงแล้วพี่ทอนสวัสดีครับ เขามาตั้งโรงทานทุกปี ผ้านี้ห่มทุกปีเหรอ เหรอ ความเย็นมันไม่พอ
สูงเลย ข้างล่างมันจะต่ำ
แล้วมีปลั๊กไหมล่ะตั้งข้างล่าง
ขอ กราบเรียนเชิญ
น่าจะเสร็จแล้ว
คุณพันเทพสุภาชัยกิจ
พอตรงผมนี่หรือเปล่างั้นอ่ะ
บริษัทสายจีมหาชน
ผมก็คงลงแล้วเสร็จแล้วมั้ง
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
เมื่อก่อนนี้เป็นสำนักสงฆ์ตอนนี้เป็นวัดเสร็จแล้วมั้ง ลายไทยสวย ก็ก่อนจบคลิปให้ดูบริเวณวัด
ค่อยกลับไปใช้ที่บ้านก็ได้พี่
ก็มีบอกว่าเป็นอุโบสถสร้างยังไม่เสร็จก็จะทำอุโบสถทรงแปลกๆเห็นสร้างไว้นานนะ แต่ก็ไม่เสร็จสักที